สวัสดีค่ะ ชื่อปาล์มนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ University of Bristol ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปาล์มนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ University of Bristol ค่ะ มาเรียนปริญญาโทสาขา Management Marketing ค่ะ สาเหตุที่อยากมาเรียนคอร์สนี้นะคะ เพราะว่าจากตัวคอร์สเนี่ยก็มีหลาย ๆ อย่างที่ตอบโจทย์เรา จริง ๆ แล้วอะจบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์มา แล้วมีโอกาสได้ไปฝึกงานได้เข้าโครงการได้เรียนเกี่ยวกับด้านนี้แล้วนิดหน่อยก็เลยรู้สึกว่าเออชอบสนใจก็เลยอยากมาเรียนเพิ่มเติมให้ลึกขึ้น ตัววิชาเรียนเนี่ยก่อนที่จะมาเราก็ดูแล้วก็เออมีวิชาที่เราชอบหลายวิชาเลยค่ะ อย่างในเทอมที่1เนี่ยก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ management ได้เรียนมี finance บัญชีด้วย แล้วก็ในเทอม2เนี่ยก็จะเน้น marketing อย่างเดียวเลย ส่วนในเทอม3ก็จะเป็นการทำตัวจบอะค่ะ ในคลาสเรียนอาจารย์ค่อนข้างใจดีเลยค่ะ อาจารย์จะเน้นให้เราได้พูดได้มีส่วนร่วมได้discuss กับเพื่อน ได้แลกเปลี่ยนไอเดียกันค่ะ การเรียนตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อย เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่มหาลัยก็จะปรับระบบเป็นblend learning ก็คือมีทั้งผสมแบบออนไลน์กับ face to face อย่างคลาสที่เป็น lecture ก็จะปรับเป็นออนไลน์ ส่วนคลาสที่เป็น seminar หรือ workshop เราก็ได้ไปเรียนที่ตึก แต่ตัว lecture ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อย่างบางวิชาก็จะมี lecture แค่ 3 ครั้ง แต่ว่าจะเน้นเป็น seminar มากกว่า เพราะว่าเขาอยากให้เราได้ discuss กับเพื่อนได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆ ประมาณ 10 คน บางทีงานกลุ่มก็จะย่อยเหลืออีกประมาณ 3-4 คนค่ะ จริงๆBristol เป็นมหาลัยที่ดังมหาลัยหนึ่งในอังกฤษ แล้วก็อยู่ในเครือ Russell Group แล้วก็ระบบการเรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างดีจากที่เราได้research มา แล้วก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆ Mango ด้วย เพราะจริงๆแล้วมีได้offer จากที่อื่นด้วย แต่ว่าพอมา compare กันแล้วเรารู้สึกว่าที่นี่ น่าจะตอบโจทย์เรามากที่สุด ตอนแรกปาล์มอะยังไม่ค่อยมีรุ่นพี่ที่รู้จักที่เรียนมหาลัยนี้ ข้อมูลประสบการณ์ของคนที่เรียนที่นี่อาจจะยังมีไม่เยอะ แต่ว่าก็เลยอาศัยพี่ๆ Mango ช่วยหาข้อมูลช่วยดูแล้วก็ช่วยคุยกับอาจารย์ที่นี่ให้ด้วย โดยรวมแล้วก็เลยค่อนข้างโอเคก็เราก็เลยเลือกมาที่นี่ อีกอย่างหนึ่งก็ชอบตึกเรียนด้วยค่ะ มหาลัยสวย แล้วก็เมืองก็น่าอยู่ คนก็friendly นะคะ เวลาเดินไปไหนก็ทักทาย การเตรียมตัวมาที่นี่นะคะสำหรับปาล์มเนี่ยเตรียมตัวนานเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าจะมีอะไรบ้างที่ต้องเตรียม แต่ว่าพอมาได้มาปรึกษาพี่ๆ Mango เขาก็ช่วย list รายการมาเลยค่ะ ตั้งแต่เลือกมหาลัยเลยว่ามีมหาลัยบ้างอะไรบ้างในคอร์สเรียนเนี่ยที่เราอยากเรียน มี list เอกสารต่างๆ ที่เราต้องเตรียมอย่างเช่น SOP จดหมายจากอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเรซูเม่แล้วก็มี IELTS ด้วยปาล์ม take คอร์ส IELTS ของที่ Mango ด้วย เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจใน IELTS ของเราก็เลยมีไปติวที่ของพี่ Mango ด้วยค่ะ แล้วก็พี่ๆเขาก็ช่วยส่งเอกสารสมัครจนเราได้offer มา แล้วก็ช่วยดูเรื่องที่พักด้วย อย่างหอนี้ที่ปาล์มอยู่ก็พี่ๆ Mango ก็แนะนำมา เพราะว่าปาล์มอะไม่ได้ offer จากหอที่มหาลัย เพราะว่ามันเต็มก็เลยต้องหาหอข้างนอกอยู่ พี่เขาก็ช่วยดูแล้วก็หอนี้ค่อนข้างโอเคเลย location ที่อยู่ตรงเนี้ยรู้สึกโอเคมาก เพราะว่ามันอยู่แบบตรง city center เลยอะเดินไปแถวห้างหรือร้านอาหารเนี่ยใกล้มาก ประมาณ 5 นาที แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมีซูเปอร์ด้วย มีแบบอย่างเทสโก้มีSainsbury's ค่ะ แล้วก็มีร้านจีนด้วยใกล้ๆประมาณเดินประมาณ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปาล์มจะรีวิวหอพักให้นิดนึงว่าหอที่ปาล์มอยู่เป็นยังไง ห้องปาล์มเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้ปาล์มก็อยู่ที่ห้องของตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะรีวิวว่าห้องที่ตัวเองอยู่เป็นยังไงบ้าง พอเปิดเข้ามาก็จะมีเป็นพื้นที่วางของได้ค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเล็กๆ แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะวางของเป็นโต๊ะทานอาหารค่ะ แล้วก็เป็นโซนครัว ห้องของที่นี่ก็จะเป็นแบบสตูดิโอนะคะ คือทุกห้องก็จะมีครัวในตัวให้ ในครัวก็จะมีตู้เย็น มีเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ เตาอบให้ค่ะ ส่วนพวกหม้อหรือว่าพวกอุปกรณ์ครัวอย่างเงี้ยค่ะ ปามจะชอบไปซื้อที่ร้านวิลโก้ ก็คือตอนมาครั้งแรกๆเนี่ย พวกรุ่นพี่เขาก็จะแนะนำให้ไปร้านนี้ เพราะว่ามีครบหมดเลย แล้วก็ราคาไม่แพงมาก พอถัดมาจากตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ ก็ที่หอมีทีวีให้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเตียง ห้องอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ว่ามันก็อยู่คนเดียวได้แบบสบายๆค่ะ แต่สิ่งที่ชอบที่สุดในห้องก็คือวิวห้องตัวเองค่ะ วิวดีมากเลย ตรงนี้จะเป็นลานที่เขาจะชอบมาเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะคะ ทางไปมหาลัยก็ไปทางขวามือค่ะ เดินไปก็ได้ค่ะประมาณ 15 นาที แล้วตรงนี้ก็จะเป็น bus stop ค่ะ ถ้าวันไหนขี้เกียจเดินไปเรียนนะคะ ก็นั่ง bus ไปก็ได้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือถ้าเราเดินไปนิดนึงก็จะเป็นโซนห้าง เป็นช็อปเสื้อผ้า เดินไปประมาณ 5 นาทีเองค่ะ จริงๆที่ Vita Student นะคะ ก็จะมีอยู่ในหลาย ๆ เมือง พี่ๆ Mango ก็แนะนำปามาว่าแบบหอนี้เขาจะแบบตั้งอยู่ในใจกลางเมือง โดยแต่ละห้องเนี่ยราคาก็จะไม่เท่ากัน จะขึ้นอยู่กับวิวห้องแล้วก็ไซส์ห้องอีกทีนะคะ อาจจะค่อนข้างแพงกว่าหอที่อื่นนิดนึง แต่ว่าเราก็ได้ Facility ตอนเช้าก็มี breakfast ให้ ก็เป็นหอที่แนะนำหอหนึ่งนะคะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจมาเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะไปเมืองไหนก็สามารถปรึกษาพี่ๆ Mango ได้ค่ะ พี่ๆเขาให้คำแนะนำดีมาก ส่วนตัวเรารู้สึกประทับใจกับพี่ๆ Mango มาก ไปปรึกษาพี่เขาได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวไว้วันหลังปาล์มจะมารีวิวเกี่ยวกับเมือง หรือคาเฟ่หรือว่าในโซนมหาลัยให้อีกทีนะคะ